กลับถึงวัดพรหมบุรีแล้ว พระเจริญแวะไปที่กุฏิสมภารก่อน เพื่อกราบเรียนเรื่องที่จะลาสิกขาในวันรุ่งขึ้น ท่านจะได้ทำน้ำมนต์สึกเตรียมไว้ พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์สี่รูป มานั่งเป็นพระอันดับ ฤกษ์สึกเก้าโมงห้านาที ไม่ทันละ อย่าให้เสียฤกษ์ สมภารช่อกำกับ ครับหลวงพ่อ ผมจะมานั่งคอยตั้งแต่แปดโมงครึ่ง พระหนุ่มบอกอย่างยินดี อย่าให้ช้าเหมือนคราวที่แล้วนะ เพราะพรุ่งนี้ฉันรับนิมนต์ไปฉันเพลที่หนองมน สิบโมงเช้าต้องออกจากวัดแล้ว หลวงพ่อเดินไปหรือครับ ก็เดินนะสิ ฉันไม่ใช่หลวงพ่อช้างนี่ จะได้เหาะไป เขาลือกันว่าท่านเหาะไปเที่ยวถึงป่าหิมพานต์ เท็จจริงอย่างไรไม่ทราบ ท่านไม่ได้ไปเที่ยวหรอกครับหลวงพ่อ แต่ท่านไปส่งแขกกลับบ้าน แล้วพระเจริญจึงเล่าถวายสมภารถึงเรื่องราวของหลวงพ่อช้าง ที่ท่านได้ยินได้ฟังมาจากโยมยาย พร้อมกันนั้นก็สรุปว่า หลวงพ่อน่าจะเหาะได้เหมือนหลวงพ่อช้าง ไปไหนมาไหนจะได้ไม่ต้องเดินให้เมื่อยขา ฉันมันแก่เกินเรียนแล้ว ส่วนเธอยังหนุ่มยังแน่น น่าจะลองเรียนดู จะรีบสึกไปทำไมกันล่ะ พระหนุ่มรีบออกตัวว่า ผมไม่ถนัดทางนี้ครับ อยากมีชื่อเสียงทางเล่นดนตรีมากกว่า ต่อให้เอาช้างมาฉุด ผมก็ไม่ยอมบวชต่อ หมดธุระแล้วผมขอกลับกุฏินะครับ พูดจบจึงก้มลงกราบสามครั้ง กำลังจะลุกออกมา สมภารก็ถามขึ้นว่า ท่านพระครูเป็นอย่างไรบ้าง ท่านหมายถึงพระครูสิงหราชมุนี พระเจริญจึงหันมารายงานว่า ท่านบอกวันพระหน้าจะมรณภาพครับ ตอนนี้ก็ทรงทรงสุดสุด พระหนุ่มไม่บอกเรื่องที่หลวงพ่อพูนให้พระพุทธรูปปางลีลามาหนึ่งองค์ เพราะตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้โยมยาย ท่านเก่งนะ อุตส่าห์รู้วันตายของตัวเอง จะมีสักกี่คนที่ทำได้อย่างท่าน แล้วหลวงพ่อทำได้หรือเปล่าครับ นี่เธอแช่งฉันหรือ หลวงพ่อช่อออกกดโกรธถึงจะอายุมากแต่ก็ยังอยากอยู่ต่อไปนานๆผมไม่ได้แช่งครับใครจะบังอาจทำเช่นนั้น เพียงแต่ผมอยากรู้ว่า หลวงพ่อเหมือนหลวงพ่อพูนหรือเปล่า พระเจริญอธิบาย ไม่มีใครเหมือนใครหรอก หลวงพ่อช่อก็หลวงพ่อช่อ หลวงพ่อพูนก็หลวงพ่อพูน ถึงเธอก็เหมือนกัน พระเจริญมีองค์เดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนเธอ พรุ่งนี้ผมก็จะได้เป็นนายเจริญแล้วครับ ท่านรีบบอก พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง จึงยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ เธออาจจะเป็นพระเจริญอย่างเดิมก็ได้นะ ถ้อยคำของหลวงพ่อช่อ ช่างบาดหูบาดใจพระหนุ่มยิ่งนักจึงพลุนพลันลุกออกไปอย่างโกรธโกรธ สมภารช่อมองตามพระลูกวัด อย่างนึกสมเพช เกิดสังหรณ์ใจว่า พระรูปนี้ จะไม่ได้สึก เมื่อมาถึงกุฏิพระหนุ่มก็ต้องแปลกใจ ที่มีคนมานั่งรอกันอยู่เต็ม ท่านกวาดสายตาดูแต่ละคนก็รู้ว่า เป็นแฟนพิณพาทย์เจ้าประจำนั่นเอง คนทั้งหมดพากันกราบท่านอย่างพร้อมเพรียง โยมมายังไงกัน ท่านเอ่ยทักทายขึ้นก่อน ก็มารับท่านนะสิเขาว่าท่านจะสึกวันนี้ สตรีวัยสี่สิบเศษนุ่งผ้าโจงกระเบนสีปูนแห้งเป็นคนตอบ เบื้องหลังของนาง มีหญิงสาวหน้าตาแฉล่มนั่งแอบอยู่ อาตมาจะสึกพรุ่งนี้จะโยม ท่านรีบบอก แล้วท่านต้องไปเล่นพิณพาทย์งานลอยกระทงที่วัดบ้านฉันนะ ฉันเหมาสามวันสามคืนเลย ค่าจ้างค่าออนฉันไม่เกี่ยง ท่านจะเรียกเท่าไหร่ฉันก็มีจ่าย นางพูดแบบใจปั้ม อาตมาต้องถามพี่ๆน้องๆเขาดูก่อนว่า เขารับงานใครไว้หรือยัง ถ้ายังก็คงจะไม่ขัดข้องนะโยมนะ สตรีนั้นรีบตอบโดยเร็วว่า รับแล้วจ้ะ รับงานฉันนี่แหละฉันไปติดต่อไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ดีจริงถ้าเช่นนั้น โยมก็ใจเย็นได้ อาตมาไม่เคยบิดพริ้ว ใครจ้างก่อนก็รับไว้ก่อน คนที่มาทีหลัง ถึงจะเสนอค่าจ้างให้สูงกว่าหลายเท่า อาตมาก็ไม่รับ เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะ จริงไหมโยม จริงจ้ะเพราะอย่างนี้แหละฉันถึงได้นับถือท่าน พวกที่มานี่ก็แฟนๆท่านทั้งนั้น โดยเฉพาะ อีหนูของฉัน มันถึงกับคลั่งท่านเชียวละ นางหันไปทางบุตรสาว ที่นั่งแอบหลังอยู่ หล่อนมีท่าทีเอียงอายจนท่านนึกขำ สตรีผู้นั้นพูดว่า ไหนๆท่านก็จะสึก ฉันมีของขวัญจะให้ท่าน ที่จริงฉันให้อีหนูมัน แต่มันอยากจะให้ท่านเก็บไว้ ท่านช่วยเก็บไว้ให้มันหน่อยก็แล้วกัน นางส่งไถ่กำมะหยี่ใบจิ๋ว ให้ชายหนุ่มที่มาด้วยพร้อมกับบอกว่า ไอ้ธง เอ็งช่วยถวายท่านแทนข้าหน่อย นายธงจึงส่งไถ่สีแดงเลือดนกให้พระเจริญ อะไรหรือโยม พระหนุ่มรับของพลางถาม ท่านเปิดดูเองก็แล้วกัน นางพูดยิ้มยิ้ม เปิดเดี๋ยวนี้ได้หรือเปล่า ได้จ้ะ พระเจริญจึงคลี่ปากไถ่ให้กว้างแล้วหยิบวัตถุแข็งๆออกมา แหวนเพชรบนเรือนทองส่องประกายวาววับ อะไรกันนี่โยม นี่เพชรจริงหรือเพชรปลอม ท่านถามตรงๆ หลวงพี่เศรษฐีอย่างแม่นวลไม่ใช้เพชรปลอมหรอกครับ นายธงรีบบอกเขาเป็นลูกจ้างนางนวลมาหลายปี ราคาคงจะหลายช่างสินะ แล้วทำไมเอามาฝากอาตมาล่ะ ดิฉันถวายท่านค่ะ แต่ถ้าท่านไม่รับ ดิฉันก็ขอฝากท่านเก็บไว้ให้ ลูกสาวแม่นวลพูดอายๆและคนที่อายพอๆกับหล่อนก็คือพระเจริญ ก็พอจะรู้รู้ว่าหล่อนคิดอย่างไรกับท่าน ชายให้แหวนหญิง หรือหญิงให้แหวนชาย ย่อมมีความหมายว่า มีจิตปฏิพัทธ์ต่อกัน ท่านรู้สึกร้อนที่ใบหน้า ป่านนี้หน้าท่านคงแดงเพราะโลหิตมันไปไหลวนเวียนอยู่แถวๆนั้น นี่ท่านมีเสน่ห์ถึงขนาดหญิงสาวเอาแหวนเพชรมาให้เชียวหรือ ท่านลองสวมนิ้วดูสิคะว่าพอดีหรือเปล่า ธงช่วยสวมให้ท่านหน่อย หล่อนสั่งชายหนุ่มที่เป็นลูกจ้าง สวมนิ้วไหนล่ะ นายธงถาม นิ้วนางข้างซ้าย คำพูดของหล่อนมีความหมายว่า มั่นนั่นเอง พระเจริญรู้สึกอายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน ท่านไม่กล้าส่งมือให้ชายหนุ่ม นายธงจึงสำทับว่า หลวงพี่ส่งมือมาสิครับ เออไม่ไม่เป็นไรหรอกโยม ไว้อาตมาจะลองเอง รอให้สึกเสียก่อน ประเดี๋ยวจะเป็นอาบัติ ท่านอ้างพระวินัยทั้งที่ไม่รู้ว่า หากทำเช่นนั้นจะเป็นอาบัติหรือไม่ ใจหนึ่งก็อยากจะคืนแหวนให้กับหญิงสาว เพราะตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่แต่งงาน แต่แหวนวงนั้น ช่างงดงามจนท่านนึกอยากเก็บเอาไว้ ได้รับพระพุทธรูปจากหลวงพ่อพูนวานนี้ ยังไม่รู้สึกยินดียินร้าย แต่ได้แหวนท่านดีใจจนบอกไม่ถูก เพราะนั่นย่อมหมายความว่า ท่านมีทั้งเพชรทั้งทอง ทองคำสามสิบสองบาท ที่ท่านยักยอกมาจากป้าเหรียญ ยังแขวนอยู่ที่เดิม ผีบ้านผีเรือนคงจะรักษาไว้ให้ ขอประทานโทษ น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ ท่านถามเพราะไม่รู้จะพูดอะไรให้ดีไปกว่านั้น ประยงค่ะ หล่อนตอบอายๆ ในสายตาของพระหนุ่มท่านรู้สึกว่า หล่อนดูอายๆกล้าๆอย่างไรชอบกล ดอกประยงนะท่าน ตอนฉันแพ้ท้อง นึกอยากดมแต่ดอกประยง กลิ่นมันหอมชื่นใจเหลือเกิน พ่ออีหนูก็เลยไปเที่ยวหามาให้ และบอกว่าถ้ามีลูกสาวจะให้ชื่อประยง อีหนูมันเลยได้ชื่อนี้มาตั้งแต่ก่อนเกิด ว่าที่แม่ยายเล่าถึงที่มาของชื่อลูกสาว ตกลงท่านจะรับไว้ หรือว่าจะแค่รับฝากคะ หญิงสาวที่ท่านคิดว่าอายอายกล้ากล้า ถามตรงๆ ท่านเสียอีกที่กลับเป็นฝ่ายอาย จึงตอบแบ่งรับแบ่งสู้ว่า รับฝากไว้ก่อนก็แล้วกัน เอ แต่ถ้าอาตมาทำหายล่ะ โยมจะปรับเท่าไหร่ ท่านลองใจหญิงสาว เรื่องที่จะยักยอกของของหล่อนนั้น ท่านไม่เคยคิด เพราะหล่อนไม่ใช่ป้าเหรียญ ท่านก็อย่าทำหายสิคะ ใส่ติดนิ้วเอาไว้ รับรองว่าไม่หาย นางสาวประยงตอบอย่างคนฉลาดรอบคอบ แต่ถ้าเกิดมันหายล่ะ คนฉลาดกว่ายังอยากรู้ คำถามของพระหนุ่ม เปิดโอกาสให้คนแอบรักนักดนตรี ได้ช่องที่จะผูกมัดท่าน เพราะหล่อนตอบว่า ถ้าท่านรับฝากไว้ ท่านก็ต้องชดใช้ แต่ถ้าท่านรับไว้เป็นของท่าน ก็ไม่ต้องใช้คืน เพราะดิฉันถวายท่านแล้ว ถ้าเช่นนั้นอาตมาก็จะรับฝากไว้ก่อน ถ้าเกิดทำหาย ค่อยคิดว่าโยมถวายก็แล้วกัน ถึงอย่างไรพระเจริญก็คิดว่า ท่านฉลาดกว่า ไม่ได้ค่ะ ท่านต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลย มิฉะนั้น ดิฉันก็เสียเปรียบนะสิ นางสาวประยงไม่ยอมแพ้ พระหนุ่มจึงต้องหาทางออกด้วยการพูดว่า อาตมาขอเวลาคิดก่อน เอาเป็นว่าสึกแล้วจะให้คำตอบโยมก็แล้วกัน ตกลงนะ อาตมาจะได้ไม่ต้องอาบัติ ท่านอ้างเรื่องวินัยอีก นางนวลออกสงสารว่าที่ลูกเขย ที่ถูกลูกสาวนางต้อน จวนเจียนจะจนมุม จึงพูดขึ้นว่า ให้ท่านสึกหาลาเพศเสียก่อนค่อยมาพูดกันใหม่ ท่านเป็นคนมีสัจจะ ถึงยังไงก็คงไม่บิดพริ้ว พระหนุ่มเริ่มจะรู้สึกว่า แม่ลูกคู่นี้เหลี่ยมจัดไม่แพ้กัน หากท่านต้องตกไปเป็นเขย คงจะต้องฝึกฝนสติปัญญาให้เปรื่องปราดมากกว่านี้ ก็ดีเหมือนกัน ลูกออกมาจะได้ฉลาดเหมือนพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ไม่ใช่ทึ่มทื่อ ชนิดเอามือจิ้มตาไม่กระพริบ ถ้าเช่นนั้นพวกเรากลับกันเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ นางนวลบอกเพื่อนบ้านและบริวาร ทุกคนกราบอย่างพร้อมเพรียงกันอีกครั้ง แล้วพากันลุกออกมา นางสาวประยงไม่วายหันไปสำทับว่า พรุ่งนี้ดิฉันจะมาฟังคำตอบ หวังว่าท่านคงไม่ทำให้ดิฉันผิดหวังนะคะ ทันทีที่คนเหล่านั้นลับสายตา พระเจริญก็หยิบแหวนเพชรเรือนทองมาลองสวมที่นิ้วนางข้างซ้าย และสวมได้พอดิบพอดี ราวกับเป็นแหวนของท่านเอง สงสัยแม่ประยงคนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเรากระมัง ท่านคิดเล่นๆ และความรู้สึกขัดแย้งก็บังเกิดขึ้น แต่เราตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่แต่งงาน ไม่อยากทำให้ผู้หญิงเข้ามาลำบากเพราะเรา อีกใจก็คิดไปถึงเพื่อนชายหญิงที่แต่งงาน มีลูกเต้ากันไปหลายคน รายสุดท้ายคือนางมะลิภรรยาในจำรัด ซึ่งเพิ่งคลอดลูกเมื่อไม่กี่วันมานี้ อันที่จริง เราก็เคยเป็นหมอตำแย เกิดเราแต่งงานก็คงช่วยทำคลอดให้ภรรยาได้ ท่านคิดไปเรื่อยๆ ความคิดดั้งเดิมกำลังจะถูกลบล้างออกไป เพราะแหวนเพชรเป็นเหตุ อันที่จริง แม่ประยงเธอก็ดูฉลาดปราดเปรื่อง จะว่าไปแล้ว นิสัยใจคอก็คล้ายๆกับโยมยายของเรา คือทั้งฉลาดทั้งรอบคอบ ไม่เอาเปรียบใคร แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ เรารักโยมยายก็อยากได้ภรรยาที่นิสัยใจคอเหมือนโยมยาย เกิดไปได้ผู้หญิงที่เก่งแต่เรื่องด่าแม่ผัว คงจะอยู่ด้วยกันไม่ยืด ยิ่งคิด จิตก็ยิ่งว้าวุ่น ในที่สุดพระหนุ่มจึงตกลงใจที่จะไปหาโยมยาย ท่านนำแหวนเพชรใส่ย่ามไปด้วย เดินไปครู่ใหญ่ๆก็ถึง ท่านไม่ได้มาบิณฑบาตเสียหลายวัน ได้ข่าวว่า ไปเรียนกรรมฐานกับพระครูสิงหราชมุนี ที่วัดสังฆราชา อย่างนั้นใช่ไหม โยมยายทักขึ้น ถูกแล้วจ้ะโยมยาย วันนี้อาตมามีข่าวดีมาบอก พระหลานชายพูดอย่างยินดี ข่าวดีหรือ ท่านจะไม่สึกใช่ไหม ท่านตั้งใจจะบวชต่อ เพื่อเจริญกรรมฐานใช่หรือเปล่า คนอายุใกล้เก้าสิบคาดเดา ไม่ใช่หรอกจ้ะ อาตมาจะสึกพรุ่งนี้ โยมยายดูอะไรนี่สิ ท่านส่งไถ่สีแดงเลือดนกให้ผู้เป็นยาย อะไรหรือ นางถาม โยมยายดูเอาเองก็แล้วกัน พระหลานชายพูดยิ้มยิ้ม นี่มันแหวนเพชรนี่นะ น้ำงามซะด้วย ท่านไปเอามาจากไหน คนเป็นยายถาม โยมยายรู้จักโยมนวลหรือเปล่า แม่ประยงลูกสาวโยมนวลเขามาฝากอาตมาไว้ เขานึกยังไง ถึงได้เอามาฝาก แล้วทำไม จำเพาะจะต้องมาฝากท่าน รู้จักมักจีกันแค่ไหนเชียว โยมยายพูดเชิงตำหนิ เขาเป็นแฟนพิณพาทย์ของอาตมา จะมาจ้างให้ไปเล่นพิณพาทย์งานลอยกระทงที่วัดบ้านเขา พรุ่งนี้ อาตมาจะสึกเขาจะมารับตัวไป ในฐานะที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อน โยมยายจึงพูดขึ้นว่า หมายความว่า ท่านไปชอบลูกสาวเขา คนที่ชื่อแม่ประยง อะไรนั่นใช่ไหม นี่เขาคงจะเอาแหวนเพชร มาเป็นเหยื่อล่อท่านใช่ไหม โธ่โยมยายพูดอย่างกับอาตมาเป็นผู้หญิง สงสัยจะแก่จนหลง ท่านแกล้งว่า ท่านอย่ามาพูดนอกเรื่องหน่อยเลย โยมขอบอกไว้ก่อนว่า ถ้าฤกษ์ไม่ดี ก็อย่าเพิ่งสึก เกิดท่านไม่เชื่อฟัง จะเสียใจภายหลัง พระหนุ่มเห็นผู้เป็นยายแสดงอาการไม่พอใจเช่นนั้น จึงพูดตัดบทว่า ตกลงอาตมาจะเชื่อโยมยาย แต่จะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าฤกษ์ดีหรือไม่ดี พระหนุ่มถาม ก็ถ้าใจคอไม่ดี ก็แปลว่า ฤกษ์ไม่ดี ถ้าใจคอปลอดโปร่ง สบายใจ ก็แปลว่าฤกษ์ดี ให้สึกได้ จำไว้ง่ายๆว่า ใจดีเมื่อไหร่ ค่อยสึก ถ้าใจยังไม่ดี ก็อย่าเพิ่งสึก พระเจริญมีอันไม่ได้สึกอีกครั้ง เพราะเมื่อท่านเตรียมชุดฆราวาส จะมาที่กุฏิท่านสมภาร ก็เกิดอาการง่วงเหงาหาวนอน เสียงมีอำนาจดังขึ้นข้างหูว่า นะโมยังไม่ได้ ก็ยังสึกไม่ได้ ท่านรู้ได้เดี๋ยวนั้นว่าฤกษ์ไม่ดี จึงตัดสินใจว่า ยังไม่สึกก่อน พอท่านคิดว่าจะไม่สึก ความง่วงเหงาหาวนอนก็หายไป ครั้นท่านลองเปลี่ยนใจว่า จะสึก กลับง่วงเหงาหาวนอนอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่างน่าอัศจรรย์เสียนัก ท่านจึงตัดสินใจแน่วแน่ว่า จะยังไม่สึก และจึงเดินไปยังกุฏิสมภาร อ้าว ทำไมถึงมาตัวเปล่าล่ะ ชุดฆราวาส ไม่เอามาด้วยเหรอ สมภารทักขึ้น พระอันดับสี่รูปก็มาพร้อมแล้ว ท่านสมภารครับ ผมยังไม่สึกก่อน โยมยายสั่งไว้ว่า ถ้าใจไม่ดีอย่าเพิ่งสึก ไว้ใจดีเมื่อไหร่แล้วค่อยสึกครับ โอ้วะ เรื่องมากจริงๆ ฉันไม่สึกให้เธอแล้ว ไปหาสึกเอาที่อื่นก็แล้วกัน ท่านคว้าบาตรน้ำมนต์สาดทิ้งอีกครั้ง ถ้าเช่นนั้นผมจะขอไปอยู่วัดสังฆราชา เพื่อดูแลหลวงพ่อพูน ถ้าท่านมรณภาพจริงดังที่ลั่นวาจาไว้ ผมก็จะจัดการเรื่องเผาศพท่านให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ ใจดีที่วัดไหน ก็จะสึกที่วัดนั้น ผมจึงถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อวันนี้เลย หลวงพี่ทั้งสี่รูปด้วย พระหนุ่มกราบสมภาร และพระภิกษุสี่รูป แล้วจึงเดินกลับกุฏิ ลับหลังพระหนุ่ม หลวงพ่อช่อพูดกับพระอันดับทั้งสี่รูปว่า พวกคุณเชื่อไหมล่ะ ผมว่า พระเจริญไม่ได้สึกหรอก ผมดูหน้าเขาแล้ว รู้สึกว่าเขาจะต้องบวชไปจนตลอดชีวิต